ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมแมนเนสจอยดีเคเช่นเดิมอีกแล้ว หน้าตานี้ผมจะมาทำอะไรกันเหรอ ก็ มาสอนบินนั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ เราจะมาที่ทะเลทรายนะ แล้วเราก็มาจำกัดหนอนทราย ซึ่งก็มาตามหาหนอนทรายกันนะ เพราะว่าตอนนี้เกิดพอดีผมก็เลยต้องมารีบอัพคลิปนะครับก่อนที่มันจะสายเนาะ ก็เลือดหมดละ ไอ้หนอนทรายนั่นนางงูนั่นหายไปไหนละ ก็เลยกิน ซึ่งเราก็มาหาหนอนทรายแหละ เราแค่เตรียมเราอะดาบพ่อเนี่ย เดี๋ยวดาบหาย น่าจะตรงนั้นละมั้ง ใช่ปะ โอ้ย มันแมงมุม โอ้ยหนอนทราย ไอ้ไดโนเสาร์ โอ้ไอ้หนอนทรายเอ้ยหายหัวไปไหนละ หนอนทรายตรู หนอนทรายตรูมันหายไปไหน โอ้ยโน่ วิ่งเร็วกว่านี้วะเนี่ย ต้องมาหา สกิลสู้เด็กก็ไม่ธรรมดา นั่นปะ โอเค เจอหนอนทรายละ เอาง่ายๆนะ คุณ เอ้ย จะตายหาละเอาง่ายๆหนอนทรายมันกลัวมันแบบ แพ้ลาวาง่ายๆใช่ไหมเอาง่ายๆอ่ะคุณก็แค่ทำยังไงให้ก็ได้ให้มันแบบ ไม่โดนกินอ่ะ เอ้าอีวีนึง ไปสู้มาแบบหนอนทรายตายหาเลย โอ้ยต้องมารีบตักลาวาหน่อยเออ โอ้ ใส่มาเอ้ย โอเคเราได้ ลาวาเสือแล้วก็รอ มันเกิด ใส่นี่ดีกว่า ก็รอหนอนทรายเกิดแล้วเมื่อกี้น่าจะคืออะไรเป็นนิดนึง บอกทราย ก็ แล้วนี่คืออะไร ผมก็จะมาเจอเรือไอเรือหน้างูเวนเดี๋ยวอย่ามาทำพังเรือ โอ้ทำลาย เรืออีกแล้ว โอ้ไม่นะเรือผมพังอีกแล้วโอ้ โจรสลัดเวน เดี๋ยวมาทำลายเรือนี่ โอเคครับก็รอให้ ไอ้ตัวเนี้ย มัน ผมจะมาตามหาแบบ หมู่บ้าน เจอผู้พิทักษ์ใต้ทะเลกันผมจะมาหาหมู่บ้าน โจรสลัดกันนะทุกคนก็เลยต้อง ตามพวกนี้ไปกันทุกคน ตามไปติดๆนะ ไม่อะ โอ้มันไปไหนของมันก็ไม่รู้เนาะ ช่างมันเถอะเนาะเพราะว่ามันช้าต้องเสกสัตว์เลี้ยงมามันจะได้ไปเร็วขึ้นนะ ยิงเสกมาได้ไง ยิงช้ากว่าเดิม ก็เลยต้องใช้วิธีนี้อะนะก็คือบึกได้เอ๊ะอะไรบึกได้อะไรมั้ง สีฟ้าโป่งอะเนาะ จุดไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ครับ ซึ่งก็ดูด้านหน้านะ จริงๆผมก็จะใช้ปีกเทพเจ้างูบินไปแหละเพราะว่ามันก็จะสำรวจง่ายขึ้นยิ่งขึ้นนะเนาะ ก็กลับไปใช้ผมก็จะกลับไปใช้ปีกเทพเจ้างูแหละ ถ้าแบบสายสำรวจอะไรเงี้ยก็ใช้ปีกเทพเจ้างูกันใช่ไหมแต่ผมแบบเบื่อ ผมใช้ไปเมื่อกี้ก็เรือพังหาไปด้วย <laughs> อีโจรสลัดหน้างู ผมว่าไม่รอช้านะจะต้องแบบต้องเสียเวลาอะไรไปมากนะก็กลับไปเอาปีกกันดีกว่าทุกคน ปีกเทพเจ้างูจำได้แล้วว่าผมมีหลายอันมากเลย เอาง่ายมีเยอะ จะพยายามลงมานะ โอ้ไม่มีสัตว์เหรอ สัตว์ลงมามันก็ลงง่ายๆว่าจะขี่แบบทีเดียวเลย นะ ผมก็ได้เลี้ยงระบบไปตัวนึงอะเนาะ ซึ่ง มีคนสงสัยไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ยผมเอามาได้ไง ผมเอาไปปล้น <laughs> ไปปล้นทะเลทรายมาเนาะ ก็ถือว่าไป ปล้นหมู่บ้าน NPC กลางโอเอซิสมาปล้นทะเลทรายอะไรเงี้ยนี่ครับก็ปีกเทพเจ้างูนะไม่ได้ใช้เลยก็สักนิดเดียวผมก็ลองจะใช้ดูบ้าง นี่ครับปีกเทพเจ้างู ก็เอ้ยผมเคยสู้มา2 ครั้งแล้วเนาะจริงไม่ได้2 ครั้งหรอก สู้มา3 ครั้งแล้วแต่คืออันนึงผมลืมเก็บอ่ะก็ใช่แหละลืมเก็บอ่ะ ก็ทำการ warp ไปที่เดิมอะนะเนี่ย ก็ warp มาตรงนี้ ใช่ไหม ไม่อะอันนี้มัน ความสูงมันไม่พอ มันต้อง warp มาทางนี้เนาะ ซึ่งก็ถ้าเสียไอ้ปีกเทพเจ้างูก็ เรียบร้อย แล้วผมก็มาที่เดิมอะเนาะเกมมัน lag หายเลยก็ผมบอกอย่างนะว่าช่วงนี้ผมอาจจะอัดเกมในคอมได้นะเพราะว่าผมได้คอมใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวตอนหลังตอนท้ายคลิปกันเถอะว่าคอมใหม่ผมเป็นยังไงนะ เพราะว่าคอมเก่ามันดูแบบ ความละเอียดระดับแบบมันค่อนข้างที่จะโคตรกากกันเลยทีเดียว จะแบกของมาเอาไปแทงปลาได้เนาะ ก็แทงขึ้นนั่นแหละ ก็มานอนกัน นอนแล้วก็รอเช้า ผมก็จะใช้ skill อะไรเล็กๆน้อยๆนะจ้วงไปครับนี่หอกนี่มีความสามารถที่สามารถจ้วงได้นะ จ้วงไม่เป็นไรด้วยโอ้โห ของดีจริงๆเลยจ้วงไม่พังครับโอเคก็ตื่นเช้ามาก็ได้เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ตาเฉียบคมฉันนอนหลับสบายและสายตาดีขึ้นมากหลับ damage ระยะไกลก็ล่า ก็ได้เราไปดู ก็ลองใส่ดูครับก็ลองมาใช้อะไร skill เล็กๆน้อยๆของปีกเทพเจ้างูอันนี้กันทุกคนอยากสู้มา3 ครั้งแล้วเนี่ย3 ครั้งหรือ4 ครั้งวะ ไม่รู้ครับแมว เนี่ยผมก็สามารถบินได้เนี่ยเป็นไงเห็นไหมบินได้ ก็กดค้างเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถบินไปได้ไกลขึ้นเนาะแล้วเราถ้ากด spacebar ขึ้นมันก็จะ บินไปได้ไกลนานกว่าเดิมด้วยเห็นไหมมันมีประโยชน์เนาะปีกเทพเจ้างูอะแต่อย่างเดียวเลยคือ ถ้าเมื่อคุณเสียปีกเทพเจ้างูไปคือรับรองด้วยว่า sad อย่างแน่นอนเลย แต่ผมมี2 อันนะ ที่เสียดายไปที่ผมแบบ <sighs> เสียไป ใช้ที่ปีกเทพเจ้างู ดูดิ มันพังง่ายไหมผมไม่รู้ เวลาตอนสู้บอสหน่อยอ่ะต้องแบบ เวลาตอนสู้บอสหน่อยๆก็จะต้องแบบไม่ต้องใช้ปีกก็ได้นะ ไปด้านหน้า อันนั้นใช่เกาะภูเขาไฟปะ น่าจะเกาะภูเขาไฟอะนะ เนี่ยจะพังเร็วมากเลย ใช่เกาะภูเขาไฟจริง โอเคตายปะ นั่นแหละอันนี้ก็เกาะภูเขาไฟอีกแล้วเนาะ จริงๆผมเจอสามอันนี้ผมเจอรอบที่3ละไอ้เกาะไอ้เกาะภูเขาไฟเนี่ย ถ้าคุณลองคิดดูนะเนี่ยที่ผมสำรวจมานะจริงๆมันมีหลายจุดที่ผมไอ้เนี่ยบ้างเนี่ยบางจุดที่อัปเดตใหม่มาก็แบบเปลี่ยนไปเนาะเนี่ยเห็นไหมจุดหนึ่งผมเจอตรงเนี้ย เนี่ยผมเจอตรงเนี้ยอันนี้เป็นจุดที่2จุดที่3ผมเจอเนี่ย คือมันใกล้เคียงกันมากแล้วหรือไม่รู้ว่าแมปแบบ มัน อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งถ้าทิ้ง <laughs> ชิบหายเนี่ยถ้าทิ้งคือแบบ ถ้าทิ้งคือจบเลยนะเนี่ยปีกเทพเจ้างูหรือไม่ก็ทิ้งอันเนี้ย อุ้ยเกือบทิ้งละ อู้โคตรเสียวเลยเนี่ยถ้าทิ้งอันเนี้ยแล้วหายหรือไม่ก็จมลาวา ก็รับรอง ร้องไห้อย่างหนักหน่วง หรือถ้าคุณแบบอันนี้ยังแบบอันนี้มีอยู่ มาถอดกันนะ เอาจริงๆการมาเกาะภูเขาไฟครั้งนี้เนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามาอีกรอบนี้มันจะมีไอ้แท่นบูชาอันนี้อีกไหม จริงๆเจอหลายรอบแล้วเจอไอ้ที่ที่เมื่อกี้แล้ว ก็มีแท่นด้วยเนาะ ก็ถือว่าสามารถปลุกบอสได้อีกครั้งหนึ่งก็เราก็ได้ถ้าเจอ3ที่อ่ะเราก็ได้เนี่ย3อันเลยดิ ใช่อะไม่ใช่ไหม ก็เจออันนี้3อันดิ เนี่ยไอชิ้นส่วนมิติสามเหลี่ยมอะถ้าเราเจอภูเขาไฟแล้วเราตีบอสจิตตมายาตายเนี่ยเราก็เจอ3ที่ได้เลยจะมา โอ้รู้สึกว่าคุยมาตั้งบุญเยอะเสียเวลามากหรอกโอเคก็ลืมอย่างหนึ่งนะก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะทุกคนช่องนี้ชื่อซันเนี่ยไอที่เป็นรูปปกเคนนี่อ่ะ แหละก็ฝากไปติดตามช่องนี้ด้วยนะหรือง่ายผมจะโปรโมทช่องเขาแหละ ซึ่งก็มาถึงที่จนที่ด้านบนก็เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสิ่งที่แรกต้องทำเลยคืออย่าเพิ่งปลุกบอสนะผมมีอะไรที่พิเศษมากๆกว่าก็คือ ถอดดิ บอกให้ถอดไอ้ควายถอดถอดถอดโอ้ดูดิ มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยบอกให้ถอด เนี่ยผมจะมาตรงกลางเนี่ย ถอด สักทีซึ่งผมก็มีอะไรพิเศษมาเพิ่มอะไรที่บอกให้คุณอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ ถ้าคุณเตรียม Ether pickaxe อะ Ether ไทเทเนียมก็ เตรียมมาก็ดีนะครับเนี่ยไอ้นี่คือแร่มิลินใช่ไหม ใช่มันขุดได้ทุกคนขุดได้แล้วเราสามารถแบบ เราสามารถแบบ craft แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ได้ ก็ลองขุดทั้งหมดดูนะทั้งทุกด้านเลยเพราะว่าอันนี้มันให้ฟรี ก็ให้แนะนำให้ลองขุดอันนี้เก็บมาไว้เก็บไว้ดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มัน ก็สำคัญอย่างดีอย่างหนึ่งนะก็อย่าให้มันร่วงเลยร่วงไปเสียดาย เนี่ยแร่มิลินเนี่ย ถ้าเอาโต๊ะ craft มาก็อย่าเพิ่ง craft นะเพราะว่าเดี๋ยวของเต็ม ก็ลองขูดมาให้หมดเลยนะแล้วก็ค่อยพอนะเพราะว่าผมไปดูนะ ลืมดู ถ้าเราอะไปดูตรงนี้มามันก็จะมีที่วางแท่นบูชาอีกแล้วใช่วางที่แท่นบูชาอีกแล้วคือแบบจะไหวไหมเนี่ยถ้าเรามาปลุกบอสอีกรอบ แต่ถ้าปลุกบอสไอ้บอสพวก เช่นบอสดึกดำบรรพ์ที่อาคูราชเนี่ย มันไม่รู้อ่ะมันปลุกได้แค่มันปลุกได้แบบหลายครั้งเลยมั้งผมก็อยากรู้นะคุณก็อยากรู้เหมือนกัน ซึ่งก็ขี้เกียจไปหาเลขกับเดิมเลย ก็อีกอย่างนึงแหละก็คือ ก็บอสอย่างหนึ่งคือบอสมังกรดำนะถ้าใครอยากเคยสู้บอสมังกรดำที่แบบเราไม่ต้องไปหาอย่างนี้มันก็จะมีตรง map กันเนาะ บอสมังกรดำนี่คือเราสู้ได้แค่3 ครั้งไม่ก็มันอาจจะสู้ได้ ตัวหนึ่งด้วยนะถ้ามันอัปเดตมาใหม่ก็สามารถสู้ได้หลายตัวนะครับเป็นบอสมังกรดำเพราะว่าผมเคยสู้มา หมดละบอสมังกรดำไอ้มอสมังกรอลวนมังกรลาวานะก็ผมอะสู้มาหมดละแต่ไม่รู้ว่าต่อไปที่ผมจะต้องทำนี่คืออะไร ก็ไปดูกันนะ ก็ประมาณนั่นแหละคือสู้ทั้ง3บอสก็ได้ไอ้ ชิ้นส่วนดาบเพลิงแตกหักมา3ก้อน3แก่นอะไรเงี้ยอย่างเช่นสู้บอสเทพเจ้างูอย่างเงี้ยแล้วเรามาสู้กับบอสจิตตามายา ก็สามารถปลุกได้เรื่อยๆถ้าเจอวิหารได้เยอะเรื่อยๆเจอวิหารเยอะ ถ้ายิ่งเจอก็ยิ่งดีอะเนาะก็สามารถปลุกบอสสู้บอสเทพเจ้างูได้โดยไม่ต้องไปแบบเรามาหาตัววิหารเราไม่ต้องหาแร่หาทองหาเหล็กอะไรเงี้ยหา ข้าวอะไรเงี้ยมันก็ยังมีนะอย่างใน วิหารนะถ้าเราปลุกได้ มันสามารถทำตาป่าลงดิบได้นะ ก็นั่นแหละหิวตาย ปลาเราเตรียมมาน้อยอ่ะ โหต้องเตรียมมาเยอะๆเลยเนี่ยปลาไอ้การ์ตูนงูเนี่ย ก็ขุดมาได้เรียบร้อยนะครับแร่มิริวเนี่ย ซึ่งต่อไปก็คือทำการวางไอ้จุด save นั่นไอ้เนี่ยไอ้ทำการวางไอ้จุด save เนี่ย ก็จะต้องทำทางนะเพราะว่าทางนี้มันปิด ขุดซะโอเค ก็จำช่องไอ้น้องทัดอะทัดจะทำช่องเลยนะ ใช่น้องทัดทำช่องแต่คืออยู่โรงเรียนใหม่แล้ว เสียใจก็ได้บล็อกมา ก็41อันอะเนาะ ก็ตั้งไว้อย่างนี้เลย แต่ถ้าคุณแบบ คิด ว่าอยากไม่ปลอดภัยหรือหัวอะไรอย่างนี้ก็สามารถตั้งด้านนอกได้นะเพราะว่าผมก็เพราะไอ้อันที่ผมเจอเมื่อกี้ก็ตั้งด้านนอกด้วยแหละ ไม่ใช่สินี่ ตั้งแบบนี้แบบนี้ ก่อนนี้มา แล้วก็ใส่เชื่อมซะโอเคเราเชื่อมได้เรียบร้อย โอ้ ที่ผมเจอเป็นรอบ เดี๋ยวพาไปดูอันภูเขาไฟอันเก่าอะ เพราะอะไร ภูเขาไฟอันเก่าก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณตรงนี้ปะ ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงไหนวะที่มันต้องลึกๆอะที่มันต้องอยู่ลึก ตำแหน่งนี้ปะอันนี้ไม่อะอันนี้ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะ ขอบ ขา นี่คืออะไรวะ คิดไม่ออกเลยฮะ อันไหนนะ มันต้องต่ำๆอยู่นี่ อันนี้ปะ หาที่แบบมันต้องอยู่ไกลๆกว่านี้ใช่อันเนี้ยหรือเปล่าวะ เออใช่อันนี้แหละ อันนี้แหละอันนี้ เออน่ะผมก็เจอตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้เป็นที่ที่หนึ่งนะแล้วเรามาเลื่อนดูด้านล่าง โหเลื่อนไปสักไกลเนี่ยแล้วมาเลื่อนดูฝั่งนี้ อันนี้ที่ที่หนึ่งนะอันนี้นี่คือที่ที่สองอันนี้ก็ที่ที่สามเนี่ยเห็นปะดูดิโอ้โหเนี่ยผมเจอเป็นที่สามที่แล้วเนี่ยแต่ที่เนี้ยอันนี้เป็นที่รอบแรกใช่ไหมผมเคยปลูกมารอบหนึ่งก็ดูสภาพอีกก็เละเทะหมดแล้วนะ ก็ใช่เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะไม่มีเนาะ ซึ่งอะไรอย่างหนึ่งก็ผมยังไม่ได้ผมก็ลืมอ่านไอ้แท่งนี่กัน นะครับมีไม้อะไรพวกนี้ผมสู้มากับเพื่อนของเพื่อนหมดเลยแหละก็มีวิทยบุรุษของสตรีอะไรสักอย่าง ก็ประมาณนั้นแหละ เจอไอ้หมู่บ้านนี่แหละเอ้ยไม่ใช่หมู่บ้านดิมันคือ ที่ที่อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับดูดิเป้าเนี่ยเอ้ยมันเป็นที่อะไรไม่รู้เนี่ย อาจจะเป็นมีกับดักเยอะมากเลยครับตรงในนั้นอ่ะ ผมรู้นะผมไปดูสปอยมาไม่ก็ไปอะไรตามปลา ผมจะมาดูข้างใน ใน บ้านหลังนี้ครับ ไม่รู้ว่าผมคิดจะทำอะไรครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแปลกไปครับก็แค่ทุบมันเกิดเฉยๆเนาะ เนี่ยมันมีฟางฟรีด้วยอะเดี๋ยวว่าทุกคนดูดิเห็นไหมมันมีฟางฟรีด้วยอู้ แต่ก็คุณก็งงเลยว่าเอ๊ะมันเอาไปทำอะไรได้ นั่นแหละครับมันคือ มันก็อย่างนั้นแหละที่ผมทุบไปทำไม นี่ครับ อุ๊ยโทรศัพท์เว้ย ไม่ใช่โทรศัพท์นี่มันมือถือ ก็เจออีกแล้วก็เลยทุบมาเก็บดีกว่า ซึ่งข้างในอาจจะมีพวกกับดักกับดุงกับดักอะไรพวกนี้จะเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีไอ้ ตกใจหมดเลย ข้างในก็มีธนูฟรีด้วยนะ เก็บมาฟรีเลยทุกคน อะไร หรือแม้ก็ต้องแบบสามารถขุดมาเก็บฟรีได้เหมือนกันนะเนาะขุดอะไรอีกอะ ไม่ได้เลย6 นาที 6 นาที ซึ่ง ผม ก็กลับมา ผมว่าตรงนี้มันทะลุไปได้เนาะแต่ผมว่าไม่ไปเดี๋ยว เรามาตรงนี้อีกนะก็ระวังนิดๆหน่อยๆด้วย เนี่ย ไม่ได้ธนูฟรีด้วยโอ้โห จริงครับ ผมก็อยากจะเอาไอ้พวกนี้ด้วย กับดงกับดักเนี่ย เก็บมาแบบฟรีๆเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะ เนี่ยบล็อกพลังงานดาวยังเก็บฟรีเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิ <laughs> ขุดมาเก็บซะงั้นอะคิดดูดิ จำได้นะกล่องมันจะเยอะกว่านี้ ว้าว no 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 คิดดู ฮัลโหล บอกไปเถอะ นี่นี่นี่มันดี มันธนูอะไรอ่ะ ที่นี่มีอีกแค่ อะไรวะ no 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 ธนูยิงฟรีๆกันเนาะ มาก็ ระวังด้วยนะ กับดักมีทุกตัวเลยนะ ไปดูข้างในหน่อยว้าวของฟรีเต็มเลยดูดิครับของฟรีเต็มเลย ว่าแต่นะ ใช่ปะ เก็บทำไมเสียเวลา ไอ้กล่องเวนนี่ อยากได้ไอ้คำนั้นอ่ะจะเอาไปปาขวดเล่นๆอ่ะ โอเคก็ทำการประหยัดของนะ นี่ นี่มาก็วางแบบนี้โอเค แล้วก็ดูในกล่องนะที่เก็บมาซะ ผมจะไปต้องทิ้ง เก็บโอเค ก็ได้เก็บมานะไม่รู้ว่ามีที่ไหนที่ต้อง ขึ้นไปต่อนะ ก็น่าจะหมดแล้วล่ะ มีลาวาฟรีด้วย นี่ผมเตรียมลาวามา ไม่เตรียมไม่ดีไม่ได้ อะไรเลย เดี๋ยวรู้ว่ามันมีที่อื่นอีกโอ้โหนี่ไงอื่นนะ อ่ะขวาละต้องเตรียมขวานมาเลย ตัวแรกเออขวาน ไม่เตรียมขวานมาตัว เราจะไปทุบกล่องหีบสมบัติด้วยทุกคนเพราะว่าผมอยากเอามาประกอบกล่องหีบสมบัตินะ ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละนะแต่ไม่รู้ว่ามีด้านบนอีกไหมเดี๋ยวผมจะไปดู มันเดินยากหน่อย ร่วงเลยแล้วมันจะร่วง กระโดดขึ้นไปด้านบนเลยอยากรู้ว่าด้านบนมันมีอะไรบ้าง ก็ไม่น่าจะ มีอะไรหรอก ก็น่าจะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่าการปาขวดนะการปา โอ๊ย ต้องกินอาหารเพิ่มมา การปาขวดเลย กินแตงกวา มาลองปาอันที่สองกันดูนะทุกคน อันที่สาม ดูสิ ข่าวสารจากโลกนี้ไม่จะให้ขอสู้กับใครเพราะเราเป็นคนน่ารัก ไม่ใช่นักมวย ไม่รู้ อันที่สองเดือนนี้ว่างไหมนะปิดหมดทุกอย่างตั้งแต่เดินเข้าไปในชีวิต mini world มีคำหยาบด้วย
ไอ้สัส
คนที่จะเติมเต็มให้คุณได้ ก็มีแค่ เด็ก เด็กปั๊มนั่นแหละ เดี๋ยว
ก็คือว่า ที่จะ GDP ในตลาดจะ7%ในปีนี้นะครับเพราะว่าราคาข้าวตอนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับจำนวนข้าวในตลาดโลกปีนี้
mini world มีคำหยาบ ชอบอะไม่อะไรเนี่ย mini world มีคำหยาบด้วยเออ ไหนบอกเกมสดใสเกมนี้มันเกม เออก็มีเพียงแค่นี้แหละนะ